วันนี้มันจุดเริ่มต้นมาจากตอนที่ผมไป อีเวนต์หนึ่งนะฮะของทางอีซูซุนะครับเขามีกิจกรรมในการที่ให้ผมไปร้องเพลง
อืม
ไปเล่นดนตรีอะคูสติกเนี่ยฮะแล้วก็มีเรื่องของการวาดภาพสีน้ำ เพื่อทำการประมูลนะครับเอาเงินรายได้ตรงนี้เนี่ยมาทำการกุศล
ค่ะ
นะครับทางผู้จัดอีเวนต์เนี่ยเขาก็บอกว่า แพทจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยตามที่เห็นสมควรเลยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกผมก็ยังนึกไม่ออกแหละแต่แว็บแรกแว็บแว็บแว็บแรกที่คิดเฮ้ยมันน่าจะเอามาช่วยเพื่อนๆเราที่บางขวาง
อืม
นะฮะเพราะว่า จากการที่เราอยู่ข้างในเนี่ยเราพอจะทราบถึงการขาดแคลนอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะครับทั้งกิจกรรมดนตรีกิจกรรมศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหนังสือต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเนื่องจากผู้ต้องขังเนี่ยมีจำนวนมากอะไรเงี้ยแล้วอุปกรณ์ที่ทางเรือนจำจัดหรือทางชมรมเขาจัดเนี่ยก็ไม่มี มีไม่เพียงพออะไรเงี้ยก็เลยได้นำเงินตรงส่วนของการประมูลภาพสีน้ำนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะแล้วก็ ยังมีส่วนที่ทางแฟนคลับนะครับร่วมกันโอนเงินเข้ามานะครับตรงนี้ก็อีกจำนวนหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ด
อืม
พัน บาทนะครับโดยประมาณนะฮะแล้วมันก็ยังมีส่วนของที่ทางแฟนคลับส่งตามมาอีกนะครับเช่นพวกกีตาร์
ค่ะ
ขาตั้งโน้ตนะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกหนังสืออะไรต่างๆที่เขาฝากมาร่วมกันทำบุญกันในครั้งนี้แล้วก็มีของส่วนตัวผมอีกนิดหน่อยนะครับรวมๆมูลค่าก็น่าจะเกือบประมาณแสนบาท
อืม อา
แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้มองเรื่องของของมูลค่าตรงนี้เป็นตัวเงินนะฮะคือที่มีความสุขเพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ย ผมจะสามารถทราบได้ว่าเขาขาดอะไรเพราะผมคือหนึ่งในผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ด้านในในเรื่องของปัญหาเรื่องอุปกรณ์ขาดแคลนที่เจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถที่จะซื้อได้ตรงความต้องการของเขาว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยผมเลือกเองทั้งหมดนะครับถ้าถ้าถ้าไม่ไปด้วยตัวเองก็สั่งซื้อทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกชิ้นกว่าจะรวบรวมครบก็เพิ่งจะสัปดาห์ที่แล้วเองนะครับเพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องรอนะครับแล้วก็ยังมีของที่ทางแฟนคลับส่งมาสมทบด้วยอีกจน
ค่ะ
ทำหนังสือเป็นเอกสารผ่านมาทางเรือนจำจนท่านผู้บัญชาการอนุมัติ
ค่ะ
จนได้มามอบกันในวันนี้ก็มีความสุขมากที่
อา
ทำกิจกรรมนี้ลุล่วงในวันนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวมันเป็นเรื่องของการร่วมมือช่วยเหลือกันจากใจอันเป็นกุศลของกลุ่มแฟนคลับด้วยทางผู้จัดงานอีเวนต์ด้วยตรงนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานในครั้งนี้ด้วยครับครับ
อย่างภาพในวันนั้นคือภาพภาพเดียวเหรอคะพี่แพท ภาพเดียว
ภาพเดียวภาพเดียวเป็นภาพสีน้ำเป็นภาพปลาคราฟ
อ่าแอบลุ้นไหมคะสามหมื่นกว่าบาทเลย
นะครับ คือผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรมากคือว่าแค่ไปร่วมอีเวนต์แล้วก็เขาบอกว่าจะนำเงินรายได้ตรงนี้ให้เรามาทำบุญ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่ได้กะประมาณนะฮะคือว่าได้มามากมาน้อยก็ทำบุญมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ยินดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ
พี่แพทตอนตอนอ่ะ
วันนี้ได้เข้าไปอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเออเจอเจ้า
ครับ
ความรู้สึกเออ
หน้าที่เออความรู้สึกเป็นยังไงบ้างใน moment ใหม่
คือทุกคนเจ้าหน้าที่รู้จักกันหมดน้องๆผู้ต้องขังเพื่อนๆผู้ต้องขังที่เป็นผู้ช่วยเหลือที่มาช่วยยกของมาเจอกันตามร้านกาแฟหรืออยู่รอบๆเนี่ยคือรู้จักกันหมด
ค่ะ
นะครับก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้พ้นโทษแล้วเหลือโทษอีกนิดหน่อยไม่เกินปีหรือปีกว่าๆอย่างเงี้ยก็ก็ให้กำลังใจเข้าไปว่าวันของเรามันก็ใกล้จะมาถึงแล้วก็ทำให้มันดีแล้วก็ออกมาเจอกันทักทายกันได้
อ่า
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รู้จักหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะครับท่านผู้บัญชาการอย่างเงี้ยท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางท่านดรมนตรีบุญนาคเนี่ยก็คือเขาอยู่กับผมมาตั้งแต่
อ่า
ผมเข้าเรือนจำวันแรกนะครับที่บำบัดพิเศษกลางตอนนั้นจนท่านก็ย้ายตำแหน่งมาเรื่อยย้ายที่บริหารไปเรื่อยๆสุดท้ายก็มาเจอผมอีกใน
ค่ะ
ฐานะที่เขามาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางเนี่ย มาถึงวันสุดท้ายที่ผมปล่อยตัวพอดีมันก็น่าแปลกเหมือนกันว่าอาจจะมีผมลิขิตอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็ก็มีมีความสุขเรากลับมาอีกครั้งในฐานะ
ค่ะ
ผู้ให้
ผู้ให้ผู้มาสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ผู้มาช่วยเหลือเพื่อนๆน้องๆในนี้มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ มันก็เหมือนภาพความฝันเลยเพราะว่า ผมก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสออกมาแล้วก็ สามารถที่จะมีศักยภาพในการหาอุปกรณ์ทำกิจกรรมต่างๆมาให้เพื่อนๆข้างในได้เนี่ยผมก็จะกลับมานะครับ
พี่แพรครับความตั้งใจของเราคืออยากจะเข้าไปข้างในไปเล่นดนตรีกับเพื่อนๆอย่าง
ได้สบตาเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆอ่า
จริงๆแล้วอ่ะมันอยากอยู่แล้วแต่ช่วงนี้มันมีโควิดแล้วก็มีโปรเจกต์หลายอย่างตั้งแต่ผ่านมารวมถึงของทางโกบอยด้วยเมื่อก่อนโกบอยก็เข้าไปอะไรเงี้ยก็เจอผมแล้วก็ได้พูดคุยคร่าวๆไปแล้วนะครับว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสเอามาทำกันแล้วรวมถึง
นี้เลยไหมครับ
กิจกรรมต่างๆผมก็อยากจะ มีโปรเจกต์อะไรต่อไปในอนาคตให้กับเพื่อนผู้ต้องขังไม่ใช่แค่เฉพาะที่นี่นะทั่วๆประเทศเลยผมก็อยากจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับเพื่อนผู้ต้องขังสร้างความหวังสร้างกำลังใจแล้วก็ให้เขาแบบ มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป
มีมีอะไรที่คิดอยากจะทำมากที่สุดพี่แพท
โอ้โหโปรเจกต์เยอะครับโปรเจกต์เยอะ
ที่สำหรับผู้ต้องขังโดยเฉพาะอ่ะ
คือว่าเนี่ยที่แน่ๆเลยผมอยาก เข้าไปเล่นดนตรีกับเขาไปมอบความสุขไป มอบกำลังใจให้ข้อคิดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของในอนาคตเพราะว่าข้างในเนี่ยมีคนมีความสามารถทางด้านดนตรีการแต่งเพลงเยอะอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าในการที่จะเหมือนกับ เขาเรียกอาจจะเป็นโปรเจกต์เสียงหลังกำแพง อ่าเป็นการแต่งเพลงของผู้ต้องขังแล้วก็ produce โดยตัวเราเองทำเป็นผลงานเพลงเป็นภาพอะไรออกมาให้กับสังคมภายนอกได้รู้ถึงความสามารถของผู้ต้องขังภายในนะครับแล้วก็มันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกต่างๆของผู้ต้องขังสื่อมาถึงสังคมภายนอก
โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปยังไงแล้วอะพี่แพท
อยู่ในหัวอย่างเดียว <laughs> คือคือมันเป็น plan ที่วางไว้ในอนาคต
ค่ะ
นะครับอาจจะต้องหลังจากนี้ไปสักหน่อยหลังจากงานงานเพลงของวง
อ่า
Power Pat ด้วยเพราะตอนนี้ก็งาน แบ่ง part ไปหลายส่วนมาก
อืมแต่ทำแน่เนาะพี่แพทถ้ามีโอกาส
ครับเวลาน้อยอยู่ ผมอยากทำอยู่แล้ว
อืม
อ่า
อยากทำอยู่แล้ว
อย่างอย่างเรื่องดนตรีกับคนข้างในอะค่ะมันมีความสำคัญกันยังไงบ้างพี่แพท
ครับ โอ้สำคัญมากคือว่าเรื่องนี้ผมประสบมากับเจอกับตัวผมเองเลยนะฮะการรับโทษใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเอ่อเรื่องที่สุขสบาย
ค่ะ
นะครับทุกวันทุกเวลาอยู่กับการรอคอยแล้วก็อยู่กับความทรมาน
อืม
นะครับการที่ใช้ดนตรีหรือศิลปะในการบำบัดจิตใจเนี่ยสามารถช่วยได้มาก
อืม
นะครับในเรื่องของเอ่อ แน่นอนละมันเป็นกิจกรรมที่ฆ่าเวลาได้ดี
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าทำให้จิตใจอ่อนโยนขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าในตัวของเขานะครับเพราะผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันใช้เวลาและใช้ความอุตสาหะในการแต่ละชิ้นที่จะออกมาเช่นการวาดรูปรูปหนึ่งอาจจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์อาจจะเป็นเดือนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สร้างความอดทนนะครับในการทำงานแล้วพอผลงานเสร็จเขาก็จะเกิดความภูมิใจแล้วก็เกิด ความเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป้าหมายในชีวิตได้นะฮะเหมือนตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะ มีอนาคตที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าเราจะได้ออกมาเมื่อไหร่
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยการสร้างงานศิลปะหรือการฝึกดนตรีเนี่ยมันทำให้เรามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เห็นความคืบหน้าพัฒนาการของตัวเองในด้านดนตรีและศิลปะนะครับมันทำให้ชีวิตมันมีเป้าหมายแล้วมันใช้ทุกวันอย่างมีคุณค่าไม่ได้หายใจทิ้งไปวันๆครับ
อย่างแบบอย่าง
สิ่งที่แพททำวันนี้ค่ะคิดว่ามันจะมีผลกับความรู้สึกหรือแรงสร้างแรงบันดาลใจอะไรเพื่อนข้างในได้บ้างไหม
ครับ โหแน่นอนฮะแน่นอนมากๆเลยนะครับ เรา นอกจากเรื่องของความพร้อมนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมในการที่จะฝึกฝน หรือในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเรื่องของ ผมว่าเขาก็น่าจะมองเห็นนะว่าสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมใหม่ละ
อืม
แล้วก็ให้โอกาสคน
อืม
นะครับคือถ้าเราแสดงถึงความจริงใจในการที่จะกลับตัวกลับใจ ตั้งใจมุ่งมั่นในการกระทำความดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ไม่เอาเปรียบสังคมเนี่ยผมว่าผู้คนในสังคมคนไทยทุกคนใจดีฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนแน่นอนนะครับ
เมื่ออย่างตอนเนี้ยค่ะถ้าพูดตรงๆคือพี่แพทได้มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งทำไมพี่แพทถึงได้จะกลับมาช่วยเหลือคนล่ะคะ
อืม
คือ ตัวผมเองเนี่ยเรื่องชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆที่ผมได้รับทุกวันนี้ผมไม่ได้รู้สึก พองตัวหรือตื่นเต้นกับมันเลยนะฮะเพราะว่าชีวิตผมที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วก็ลงจุดต่ำสุดจนมองเรื่องของชีวิต เรื่องของสิ่งอะไรต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่มันไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนแน่นอนนะครับผมเลือกที่จะ
ค่ะ
ยึดเรื่องของการทำความดีทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับตรงนี้มากกว่าผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะยั่งยืนต่อไปและเกิดประโยชน์กับสังคมนะครับส่งต่อกำลังใจส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นผมว่าสิ่งนี้มันทำให้ผมมีความสุขนะครับผมก็เลยเลือกที่จะกลับมาทำอะไรดีๆแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ที่คิดไว้อีกเยอะนะครับเกี่ยวกับการที่จะตอบแทนให้กับสังคมเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมกลับมายืนในสังคมได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะ
อืม อืม
สังคมให้โอกาสผม
อืม
ผมก็อยากจะทำให้ประเทศของเราสังคมของเราน่าอยู่ขึ้นมีความสุขขึ้นครับ
จริงๆมีหน่วยงานที่ติดต่อเข้ามาให้แพทเป็นตัวกลางในการแบบ
โหเยอะมากเยอะมากครับ
เอ่อ
อืม
เป็นผู้ให้อย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมากครับล่าล่าสุดก็เพิ่งไป ทางปปสมา
อืม
นะครับไปอัดคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้
ยาเสพติด
เตือนสติเตือนใจเกี่ยวกับยาเสพติดให้กับเยาวชนด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีอีกเยอะครับหลายหน่วยงานที่กำลังจะไปในอนาคต
รัฐบาลของรัฐบาลหมดเลย
ครับก็จะมีทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลด้วยครับก็จะมีหลายๆส่วนในเรื่องของการกิจกรรมเกี่ยวกับการกุศลครับ
อืม อืมอย่างเรื่องแบบนี้คือคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแค่ไหนพี่แพทที่เราออกมาแล้วเราได้ชีวิตใหม่อืม
โอ้ภูมิใจมากภูมิใจมากภูมิใจมากแล้วก็ทางญาติก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็น backup ในการช่วยหาอุปกรณ์เครื่องดนตรีด้วยเพราะว่าเราจะสั่งซื้อออนไลน์เราทำไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเราได้เงินจากแฟนคลับมาอย่างเงี้ยฮะเราไม่รู้เราจะคือบางอย่างเราไปซื้อด้วยตัวเองไม่ได้นะ
ค่ะ
อ่าเราก็ต้องสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเรา เราเราไม่เราไม่เป็นก็ต้องวานวานทางครอบครัวครับครับสั่งให้อะไรเงี้ย
ค่ะ ที นี้ค่ะพี่แพทเหมือนงานจะเข้ามาเยอะแผนบวชล่ะเป็นยังไงบ้างอืม
ก็มีความสุขดีนะครับมีความสุขดีงานเข้ามาเยอะ
ยังไม่ล้มเลิกใช่ไหมการบวช
ยังยังไม่รู้เรื่องงานบวช
อ๋องานบวชแล้วฮะ
เอองานบวช
ไม่ล้มเลิกแน่นอน
อืม
เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่แรกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่ารอให้โควิดมันซาไปซะก่อนน่ะถึงจะนี่ได้เพราะว่า
อืม
คือคือนึกภาพอะไรวันนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเกิดคือส่วนตัวผมเนี่ยญาติเยอะอยู่แล้ว แล้วใครก็อยากจะไป
เออ
อืม
นะครับอันนี้ยังไม่นับรวมเพื่อนๆพี่ๆ
อ่า
แล้วไหนจะแฟนคลับอีก
เออ
ผมคิดว่าอาจจะมีประเด็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
อืม
ครับ
ตั้งใจจะบวชนานแค่ไหนคะพี่
ก็ไม่นานมากครับน่าจะประมาณสองอาทิตย์หรือสิบห้าวัน ครับ
อืม
ครับ
โอเคไหมคะ
โอเคขอบคุณนะคะพี่แพท
ครับ
ถือก่อน